เก็บตัวไม่ออกสื่อ แท้จริงคือเศรษฐีอันดับต้นๆของไทย เปิดรายได้เบิร์ด ธงไชยในวัย หกสิบสี่ หลังขึ้นแท่นเป็นศิลปินแห่งชาติ ตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ เผยค่าตอบแทน สวัสดิการของศิลปินแห่งชาติ เปิดรายได้พี่เบิร์ด ธงไชย หลังขึ้นแท่นเป็นศิลปินแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฟนๆแห่ยินดี หลังจากพี่เบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ โพสต์ลงโซเชียลแจ้งข่าวดีว่า พี่เบิร์ดขอขอบคุณสำหรับการได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากลขับร้อง รางวัลนี้ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นได้เพราะแฟนเพลงที่สนับสนุนผลงานของพี่เบิร์ดมาตลอดด้วยครับ พี่เบิร์ดขอบคุณมากๆครับ ขณะที่นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พูดถึงค่าตอบแทนและสวัสดิการของศิลปินแห่งชาติว่า ผู้ที่ได้รับยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ จะได้รับสวัสดิการ ประกอบด้วยค่าตอบแทนรายเดือน เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ ค่ารักษาพยาบาลตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล โดยอนุโลมเว้นแต่มีสิทธิ์เบิกจากหน่วยงานอื่นให้เบิกจากหน่วยงานนั้นก่อน ถ้าเบิกจากหน่วยงานนั้นได้ต่ำกว่าสิทธิตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ให้มีสิทธิ์เบิกในส่วนที่ยังขาดอยู่ได้อีก ภายในวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ต่อปีงบประมาณเงินช่วยเหลือเมื่อประสบสาธารณภัยเท่าที่เสียหายจริง รายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง ค่าของเยี่ยมในยามเจ็บป่วย หรือในโอกาสสำคัญเท่าที่จ่ายจริงรายละไม่เกิน สามพัน บาทต่อครั้ง และกรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินช่วยเหลือบำเพ็ญกุศลศพรายละ สองหมื่น บาท และเงินช่วยเหลือค่าจัดทำหนังสือเผยแพร่ผลงานเมื่อเสียชีวิตเท่าที่จ่ายจริง รายละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นต้น ทั้งนี้การประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติครั้งที่สาม โดยมีนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ซึ่งเป็นประธาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา มีการแถลงผลการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีบุคคลที่ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติทั้งหมดจำนวน สิบสอง คน